ต้องขอบคุณพี่นิโคลัสนะครับ
ครับ
วันนี้พา ปกติพา มาชิมนัวทั่วอเมริกา แต่วันนี้พามา
ลิตเติ้ลโตเกียว
ลิตเติ้ลโตเกียว
หรือ
ข้างหลังที่เราเห็นนี่เขาเรียก Japanese Village Plaza
วิลเลจพาซ่า
ชื่อเป็นทางการเขา
ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ลิตเติ้ลโตเกียว
เป็นส่วนหนึ่งของ Little Tokyo
ครับ
แล้วก็ หมายความว่า ไอ้ตัว
ก็บริเวณนี้ล่ะ
บริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียก Little Tokyo
ลิตเติ้ลโตเกียวแต่ส่วนของเราที่ยืนอยู่เป็น พระ Village
Plaza
Japanese Village Plaza
อ๋อ
ที่ส่วน
ก็คล้ายๆกับไทยทาวน์
ไทยทาวน์เรายืนส่วน
เวียดนามทาวน์
ไหนของไทยทาวน์
อ๋อ คือในอเมริกาเนี่ยมันก็จะมี town เยอะแยะไปหมด
ครับโต๊ะ
โตเกียวทาวน์
เวียดนาม
เวียดนามทาวน์
ลิตเติ้ลไซง่อน
Korea Town
Korea Town ไทยทาวน์
นี่ที่ซานดิเอโกก็มี Little Italian
อิตาเลียนทาวน์
เมืองอิตาเลียนเล็ก
สร้างเรือ
ๆที่นี่เขาไม่หวงนะครับ
ชาติอะไรก็ได้
ที่ประเทศไหนที่มีคนอยู่เยอะๆก็มาตั้งกันเนี่ย
ตั้งเมืองไปได้ให้เป็นเมืองไป
นะ วันนี้จะพาอาจารย์จรัญมาดูวัฒนธรรมการชุมชนของอเมริกาเนาะ
นี่ของญี่ปุ่น
นี่ของญี่ปุ่น ทีนี้เฉพาะของญี่ปุ่นนี่ถ้าเปรียบเทียบกับไทยทาวน์นี่ใหญ่กว่าเราไหมครับ
ใหญ่เราเล็กกว่า
เราเล็กกว่านะ
ไอ้ลิตเติ้ลโตเกียวเพราะเขามาตั้ง70 กว่าปีแล้ว ของเราเพิ่ง10
อ๋อ
ปีกว่าเนี่ย
ที่เพิ่งตั้งไอ้คนไท
ไอ้ไทยทาวน์
ยเนี่ยมาอยู่นานแล้วเหมือนกัน
แต่ยัง
แต่เพิ่งตั้งเมือง
ตั้งได้ ไอ้นี่เขามาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
นะ อ๋อเขามานานแล้ว
แล้วเขาโดนเข้าแคมป์หมดออกจากแคมป์แม่งไม่มีบ้านอีกเอาเลยต้องมาหา
โอเค ดังนั้น
ตั้งเมืองนี้
ครับเราจะเข้าไปดูใน Little Tokyo หรือที่เรียกว่า
พาซ่าวิลเลจพาซ่า
Japanese Village Plaza นี่นะ
นี่ถือเป็นครั้งผมเป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกนะ
ผมมาลอสแอนเจลิสหลายครั้งแต่ไม่เคยรู้
หลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยแวะนี่เลย
อ๋อ
อันนี้ถือว่า เมื่อกี้คุณสุนัยพูดนะ ว่าประเทศต่างๆ ที่เคารพสิทธิในวัฒนธรรม
ครับ ครับ
สิทธิทางวัฒนธรรมนะหมายถึงคนชนชาติไหนอยู่ที่ไหน
จะตั้งเป็น
อยู่รวมกันมากๆตั้งเป็น
ตั้งเป็นเมืองอะไรก็ว่าไป
อืม
วิลเลจตั้งเป็นเมืองอะไรก็ได้
เมืองของชาตินั้น
ใช่
เขาเรียก
ไม่มีปัญหา
เป็นสิทธิทางวัฒนธรรม
ครับ
นะ
แล้วมันมีผลทางเศรษฐกิจและการเมืองด้วย
ใช่มัน
ใช่
นะครับ
ได้เสียงด้วย
ที่ประเทศไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราถ้าที่ผมฟัง
ได้เสียงด้วย เวลาเลือกตั้งเนี่ย
มันต่างกันนะในเมืองไทยเนี่ย
ได้คะแนนเสียงด้วย
มันไม่มีนะ
คนที่อยู่เยอะที่สุดคนต่างชาตินะ ที่เป็นเรื่องเป็นราวนี่คือคนจีน
เยาวราช
แต่เราไม่มีไชน่าทาวน์นะเราเรียกกันเฉยๆแต่ไม่มีการตั้งเป็น
เยาวราช เยาวราชเนี่ยเหรอ
ไม่ได้ตั้ง
ไม่สร้างเป็น
ไม่ได้ตั้งเป็นชุมชนเป็นทางการครับ
ทางกฎ เป็นป้ายเป้ยไม่มี
เพียงแต่ว่าคนจีนอยู่เยอะแล้ว
ไม่มี
เรียก
ก็ม
เมื่อีก่อนไม่เรียกไชน่าทาวน์ด้วยเรียกเยาวราชเฉยๆ
ป้าย ไม่ได้เรียกเยาวราชเฉยๆเรียกเยาวราชสำเพ็งไปตามสถานที่
จนปรับปรุงมาเป็น
ใช่
ไชน่าทาวน์อันนี้เยาวราชเป็นไชน่าทาวน์
เราเรียกกันเองทั่วไป
แต่เรียกแต่ไม่ได้ทางกฎหมายไม่มี
ใช่แล้ว
ไม่มีเป็นเรื่องเป็นราวไม่มี
ที่เราเรียกไชน่าทาวน์เพราะติดจากปากจากฝรั่ง
ฝรั่ง
เพราะคนจีนอยู่เยอะก็เลยเรียกไชน่า
ก็เรียกเพราะมัน
ใช่ไหม
ทาวน์
ทุกประเทศของฝรั่งมันมีไชน่าทาวน์พอไปเยาวราชมันเลยให้เป็นไชน่าทาวน์ไป
ฝรั่งก็เลยเรียกเป็นไชน่าทาวน์
เป็นไชน่าทาวน์เราเลยถึงตามฝรั่งเรียกไอ้เยาวราชเป็นไชน่าทาวน์ด้วย
ทำไมฝรั่งเรียกไชน่าทาวน์รู้ไหมพี่ เพราะมันไปไหนมันก็มีแต่ภาษาจีนหมดอะ
เออ
สมัยก่อนอะ
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้มันบังคับต้องมีเพราะเวลาเกิดเพลิงไหม้มันมาดับไม่ถูกเพราะว่ามึงชื่อร้านอะไรวะที่ไหม้อยู่เนี่ยกูมาจากจีนแล้วกูอ่านไม่ออกกู
ภาษาไทย
<laughs>
จะมาดับกับมึงได้ไง
เอาละ ทีนี้แต่ฝรั่งเนี่ย
อือ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยอย่างของไทยทาวน์เนี่ยก็ขอเขาอยากจัดตั้ง
จัดตั้ง
แล้วเขาก็ให้ตั้งชื่อถนนได้ด้วยนะ
อ่า
มีชื่อถนนภาษาไทยด้วย
อืม
แล้วก็ในหลายรัฐนะ
อืม
อย่างแถวรัฐอาคันซอที่คนลาวอยู่เยอะๆมีถนนชื่อหลวงพระบาง
อากันต่อ บางหลวงพระบาง
มีถนนชื่อเวียงจันทร์ได้
อืม
แต่ประเทศไทยให้ไหม
ไม่ให้
ไม่ให้
ชื่อท่านอย่างเดียว
ครับ
ชื่อท่านอย่างเดียว
ที่ตั้งอย่างเดียวแล้วในเมืองไทยเนี่ย
ไอ้นี่
เดี๋ยวจะถามอาจารย์จรัญนิดหนึ่งนะครับว่าอย่างในเมืองไทยเราเนี่ย
อืม
นอกจากจีนแล้วมันมีชนชาติอื่นเยอะนะ มอญ
มอนน่ะโดนกลืน
เราก็เรียกหมู่บ้านมอญเราก็เรียกบ้านมอญแต่ว่าจริงๆมอญพระประแดงแต่เราไม่มีการ
มอญพระประแดง
มีปทุมก็มี
ตั้ง
มอญปทุม
เราไม่ตั้งชุมชนนะ
ปทุม อยุธยาก็มีอยุธยามีป่ะ
เอาสมัยก่อนเขาแต่ว่าเขาเพิ่งมาตั้งกันตอนหลังๆนี่แหละ
ไอ้กอเกตอะไอ้กอเกตอะไอ้กอเกต
ที่ เช่น
กอเกตปทุมอะ
เมืองโปรตุเกสเมืองญี่ปุ่นเมืองที่อยุธยา
นี่มาตั้งทีหลัง
ที่หลัง
ตั้งแต่หลัง
เพื่อการท่องเที่ยวอ้าวถ้าคุณบอกว่าใจกว้าง
อืม
พม่ามาอยู่เยอะเนี่ยเป็นพม่าทาวได้ไหม <laughs> ยอมไหม
<laughs> ไม่ให้
ไม่ให้หรอก
ไม่ยอม
ผมเคยเจอปัญหานะคนมง
อืม มง
หรือแมวเนี่ยอยู่บนภูเขาเนี่ย
เออ บนภูเขาลงเขามาอย่างเสร็จอีก
เขาก็อยู่บนภูเขานะเขาจะตั้งพิพิธภัณฑ์นะป่าไม้ไม่ให้อีกนะ
อืม ไม่อนุญาต
กลัวว่าเดี๋ยวมงจะช่วงชิงว่าเป็นดินแดนตน
ยึดภูเขาอีก
ไอ้วิธีคิดอย่างนี้
มันแคบไปแคบไป
ระหว่าง
เขาเรียกว่าคับแคบชาตินิยมคับแคบ
แคบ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 
ครับ แล้วอเมริกาเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยไม่ใช่เพียงแต่ให้ตั้งชุมชนนะอาจารย์
เสรีภาพ
บัตร
สนับสนุนด้วย
นี่เดี๋ยวสิบัตรเลือกตั้ง บัตรเอกสารโฆษณาการเลือกตั้ง
ภาษาเราด้วย
มีหลายภาษาแขกเกาหลีไทยลาวมีหมดเลย
ภาษาเรา มีหมด
ในเขตเมืองที่มีหลายชนชาติ
และ ถ้าเรา มากจริงขอเงินสนับสนุน
ได้
ของเราได้ด้วย
ได้อีก
ได้ให้อีก
แล้วที่ LA นี่นะไปสอบใบขับขี่ภาษาไทยด้วยนะ
<laughs>
<laughs> ผมถึงบอกว่า
เออ
คำว่าประเทศ ซีวิไลซ์หรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
เสรีเสรี
มันต่างกันจริงๆกับประเทศเผด็จการเนาะ
ใช่
เอาอาจารย์เห็นว่าในเมืองไทยเขายอมไหม
ไม่ยอมไม่ยอม
จะตั้งชุมชน
เขาไม่ยอม
ไม่ยอมนะ
ครับไม่ยอม
เอาละในฝรั่งเศสมีไหมครับไทย โตเกียวทาวน์ลิตเติ้ลโตเกียวนี่มีไหม
ก็
มีเป็นร้านค้า
มีไชน่าทาวน์อยู่แต่ว่า
ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราว
ไอ้ชุด ไม่ได้ คนจากประเทศอื่นๆที่ไปรวมตัวไปเป็นชุมชนเหมือนกับไชน่าทาวน์มันไม่มี
โอเคอ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะอาจารย์เนาะ
ไม่มี
เอาเข้าไปดู
นะครับ ผมให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบของ Little Tokyo หรือจะเรียกว่า Japanese Town ก็ได้นะครับง่ายๆทางเข้า ก็จะมีคนมาถ่ายเป็น ที่ระลึก อันนี้เป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวนะครับ ความมีเสรีภาพความเสมอภาคและการเคารพซึ่งกันและกัน ก็จะมีส่วนสำคัญครับ ย่านนี้เป็นย่านที่มีคนญี่ปุ่นอยู่เยอะ เขาก็จัดตั้ง เป็นเมืองญี่ปุ่น ว่ากันจริงๆแล้วญี่ปุ่นที่เข้ามาอยู่ในอเมริกากับคนจีนนี่นะครับ เข้ามาตั้งแต่ ตั้งต้นของอเมริกาแรกๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะคนจีนนั้นตามประวัติก็เข้ามาเป็นกรรมกรก่อสร้างรถไฟ เมื่อ100 กว่าปีก่อนการก่อสร้างรถไฟถือเป็นการก่อสร้างขนาดใหญ่ ในเรื่องการคมนาคมนะครับใช้แรงงานเยอะต้องใช้เทคนิคเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าที่สุดในเวลานั้น ดังนั้น คนญี่ปุ่นกับจีนที่เข้ามาอยู่มากเนี่ยหนึ่ง เขา ถือว่าอยู่ใกล้อเมริกามากที่สุด แค่ข้ามมหาสมุทร นะฮะแปซิฟิก ก็จะมาถึงอเมริกา ท่านจะเห็นนะบรรยากาศร้านค้า เป็นญี่ปุ่นเกือบหมด การประดับประดา อันนี้ที่ผมนำท่านมาชมนั้น ก็เพื่อให้เปรียบเทียบกับไทยทาวน์ของเรานะครับ ไทยทาวน์เราก็มีกินรี ปักไว้ตามมุมถนน แต่ว่าเนื่องจากว่าขนาดเศรษฐกิจของคนไทย โดยรวมนะครับ ก็จะน้อยกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับชาติอื่น แล้วแถมในเมืองไทยเรานี่ ยังแตกเป็น2พวก3พวกอีกนะครับ โดยเฉพาะในระยะหลังๆซึ่งผมเน้นเสมอว่า คนไทยที่แตกแยกกัน แล้วคสช.พยายาม จะโกหกประชาชนว่าที่ยึดอำนาจทำรัฐประหารเข้ามาก็เพื่อจะสร้างความสามัคคีนั้นเนี่ย นี่เป็นความเลวร้ายที่สุด ก็คือ เมื่อเข้ามาแล้วกลับสร้างความแตกแยกหนักเข้าไปอีก ดังนั้นนี่ก็เป็นความน่าเสียดายนะครับความเสียโอกาส ของพี่น้องคนไทย คนไทย ใน ลอสแอนเจลิสนี้ ก็ถือว่ามากที่สุด ถือว่ามากที่สุดแต่ว่าการรวมกลุ่ม ก็มีลักษณะแยกกันอยู่เหมือนกันครับ โดยเฉพาะคนที่ อวยหนักๆกับประชาธิปไตยหนักๆนี่ก็ เกือบจะเรียกได้ว่า ไม่ค่อยได้ทำสังฆกรรมกัน ท่านจะเห็นนะครับนี่ผมพาท่านชม ลิตเติ้ลโตเกียว อันนี้ ชื่อร้าน กาแฟก็เป็นแบบญี่ปุ่นหมดนะฮะ ร้านรวง อันนี้ชื่อโตเกียวเลย Japanese Outlet อาจารย์จรัญก็ถือโอกาส ในโอกาสเดินทางมาที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็แวะมาเยี่ยมเยือน พี่น้องประชาชนเราผู้รักประชาธิปไตยที่ แคลิฟอร์เนีย เมื่อกี้ที่เราเห็นอยู่ด้านโน้นนะฮะ
ไอ้โป๊ะไฟ
อีกด้านหนึ่งอีกด้านมุมหนึ่ง ก็สวยงามนะครับเขาทำเป็นคล้ายๆหอคอยเหมือนหอนาฬิกา ประภาคารของญี่ปุ่นนะฮะ ตามแบบสไตล์ญี่ปุ่น ที่นี่มีหลายชุมชนนะครับหลายเชื้อชาติเพราะว่าสหรัฐอเมริกานี้ ถือว่าเป็นประเทศของมนุษยชาติ ที่หลายเชื้อชาติหลบหนี เข้ามาหางานทำหลบหนีภัยสงคราม เพราะว่า อเมริกาจริงๆนั้น เขาตั้งขึ้น จาก การหลบหนีการกดขี่ เรื่องความเชื่อนะครับ เมื่อ 400 กว่าปีก่อนนี้ กลุ่มที่เข้ามาตั้งรกรากในสหรัฐอเมริกาและเป็นพื้นฐาน ของอเมริกาก็คือ กลุ่มทางศาสนา คือเพียวริตันกับอังกฤษกันจากอังกฤษนะฮะ จากในยุโรป ที่มีปัญหา และปรากฏว่า ประธานาธิบดีช่วงแรกๆประมาณ10 กว่าคนนั้น ก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานคนเคร่งศาสนาทั้งนั้น ที่หลบหนีภัยสงครามทางศาสนา จากยุโรปมานะครับ ดังนั้นนี่คือบรรยากาศของ อเมริกาที่มีหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์มาก นี่คือหอคอยของญี่ปุ่นด้านถนน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่จะเห็นแต่ไกล บอกให้รู้ว่านี่คือ Little Tokyo หรือ Japanese Town อยู่ตรงกลางเมืองเลยครับ กลางเมืองของ downtown ลอสแอนเจลิสครับ จากมุมของ Japanese Town ตรงนี้แหละครับ ท่านจะเห็นตึกสูงสูง เป็นสถาปัตยกรรมแบบโรมันนะครับ ตรงนั้นแหละเป็นสัญลักษณ์หรือหมุดหมาย ของ downtown เป็นหอสมุดครับ เป็นหอสมุดของเมืองลอสแอนเจลิส อาจารย์จรัญก็มีผู้รักประชาธิปไตยในอเมริกานะครับพามาเที่ยว จะเห็นว่า ทุกที่นะครับที่เรามี ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นแก่นแกนอยู่ในทุกที่ พิสูจน์จากการที่การเดินทางของอาจารย์จรัญ ก็จะมีการ เลี้ยงต้อนรับไม่ได้หยุดได้หย่อน นี่ก็พูดถึงประวัติ ของคนญี่ปุ่น ความเป็นญี่ปุ่นกับอเมริกานี้ ความสัมพันธ์ในชีวิตของทางการเมืองและชีวิตของประชาชนไม่ราบรื่นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ญี่ปุ่น ถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ และเป็นการประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกา และเป็นเหตุที่ทำให้ อเมริกาประกาศสงครามเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าญี่ปุ่นไม่ได้ถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ สงครามโลกครั้งที่สองจะเปลี่ยนรูปหรือไม่นะครับ แต่จากการที่ญี่ปุ่นประกาศสงครามด้วยการถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ฐานทัพ เรือใหญ่ ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ของอเมริกานั่นเอง เป็นเหตุให้ ความสัมพันธ์ทางสังคม การเมืองของคนญี่ปุ่นในอเมริกานี้เดือดร้อนอย่างหนัก เพราะเมื่อเกิดสงคราม ในอดีตนั้นเขาก็ถือว่าเป็นชนชาติศัตรู คนญี่ปุ่นก็ถูกจับเกณฑ์เข้าไปอยู่ในค่ายกักกัน ก็เหมือนที่ญี่ปุ่นบุกไปประเทศไทย ฝรั่งในประเทศไทยทั้งหมดก็ถูกจับเข้าค่ายกักกันเหมือนกันนี่คือบาดแผลของสงคราม ดังนั้น ชีวิต ช่วงหนึ่งของคนญี่ปุ่น จึงเจ็บปวดมาก กับการอยู่ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็เป็นผลจากความขัดแย้งทางการเมือง แต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไป การปรับตัวเข้าหากันก็เหมือนเดิม และนี่คือ สิ่งที่เราเรียกว่าประชาธิปไตย อำนาจเป็นของประชาชนนั้น ก็มีเสรีภาพ เคารพซึ่งกันและกัน ที่ ทุกคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา มีสิทธิ์ที่จะยื่นร้องขอต่อเมือง นะครับที่จะตั้ง เมืองน้อยๆของตัวขึ้น แล้วก็ตั้งเอกลักษณ์ได้ อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับในลอสแองเจลิส แถวฮอลลีวูดก็เป็นมีไทยทาวน์ เป็นเขตที่มีประชาชนคนไทยอยู่เยอะ ก็ตั้งได้ส่วนว่าจะบริหารแล้วไปรอดไม่รอด จะทำให้ รุ่งเรืองยังไงนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นไงครับอาจารย์จรัญครับ เดินรอบๆ Japanese Town นี่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ประการแรกความรู้สึกเหมือน กับที่ผมเคยไปโตเกียวเหมือนกับเดินอยู่ที่โตเกียว
ครับ
คือมันจะมีลักษณะพิเศษของญี่ปุ่นเนี่ยนะ
อือฮึ
ของไอ้ Little Japan เนี่ยนะหนึ่งก็คือมีโป๊ะไฟ โป๊ะ
โคมไฟ
โคมไฟนะมีโคมไฟซึ่ง
คนจีนเขาเรียกเต็งลัง
ต่างแสดงว่าสมัยก่อนเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาคงคิด
เอาละเอาไปไง
โคมไฟมานานแล้ว
ครับ
มาเป็นที่ระหว่างทางเดินสว่างไสวนะ
สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้า
มีแต่เทียนมีแต่ขี้ไต้
ครับแล้วก็สองเนี่ย
เคยถือขี้ไต้ในป่าไหม
ใช่ใช่
มันเจอลมก็จะดับนะ
ใช่
อันนี้เขา ต้องใส่ในกรอบแก้ว บังลมแล้วให้มันใสๆแต่นี่สมัยก่อนไม่มีก็เอากระดาษ
ครับ
มาห่อเป็นโคมไฟครับผม
สองก็คือ ร้านค้าเนี่ย
ครับ
ก็ สถาปนิก สถาปัตยกรรมเหมือนญี่ปุ่นเลย
ข้างในเนี่ยนะ
เหมือนญี่ปุ่นเลยนะ
ครับ
ก็มีเนี่ยอย่างเช่น มี
ชื่อ
เป็น ก็เรียก
การตกแต่งชื่อกับแบบญี่ปุ่น
การตกแต่ง ญี่ปุ่น
สถาปัตยกรรมร้านค้าแบบญี่ปุ่นเลยเหมือนอยู่ในโตเกียวเลย
ครับแล้วก็นั่งกินอยู่ข้างนอกได้ นั่งกินข้างนอกได้นะ
นี่แสดงให้เห็นว่าโควิดเขาเผาแล้วนะจากการฉีดวัคซีนนะ ก็พูดง่ายว่าเดี๋ยวนี้เขาเปิดร้านขายของเป็นปกติแล้วล่ะนะกินอาหารได้
ครับ แล้วก็แต่ว่าที่แตกต่างหน่อยก็คือว่า หน้าตาคนเพราะที่นี่มัน
หน้าตาคน
LA ลอสแอนเจลิส
มัน
หน้าตาก็
หน้าตาไม่ใช่ญี่ปุ่น
เป็นฝรั่งเป็นอเมริกาเป็นคนจากหลายเชื้อชาติหลาย
ครับ
ชนชาตินะ
ครับ
เพราะความรู้สึกอาจจะแตกต่างกันนิดนะครับ
โอเค
แต่ว่าผมก็ต้องชม นะผมก็ต้องชมว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีสถานที่แบบนี้เนี่ยมันเท่ากับเป็นการ เขาเรียกว่าถ้าเป็นการยอมรับสิทธิของคนที่มาอยู่ในอเมริกาในอะไร
เป็นเจ้าของประเทศ
เป็นสิทธิ
เพราะว่า คนญี่ปุ่นก็เป็น citizen
ครับ
เป็นประชากรเป็นสัญชาติอเมริกัน คนไทยก็เป็นสัญชาติอเมริกัน คนทุกชาติเยอะแยะสามารถมาอยู่ที่นี่แล้วเปลี่ยนสัญชาติได้หมด อันนี้คือลักษณะประเทศประชาธิปไตยของเขา
ครับ
ที่เขายอมรับ เรามักจะคุยกันนะครับว่าในประเทศไทยนี่โอ้ประเทศไทยเรานี่มีวัฒนธรรมที่ดีมากสามารถกลืนต่างชาติได้หมด ถ้ามาเปรียบเทียบกับอเมริกานี่ผมว่าอเมริกามันกลืนมากกว่านะ
เกินมากกว่าและประการที่สอง
การกลืนก็คือใช้สิทธิประชาธิปไตยนี่แหละตามกฎหมาย
เนี่ยมันก็เรียกว่าเป็นชุมชน
ครับ
ทางเศรษฐกิจนะ
ครับ
ชุมชนทางเศรษฐกิจเพราะว่ามีร้านค้ามีร้านกาแฟมีร้านนั้นร้านนี้เป็นชุมชนเศรษฐกิจ
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็ประการที่สามกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับผม
นะครับทีนี้ ที่ประเทศไทยเนี่ย มันไม่ค่อยมีที่แบบนี้นะ
อืม
เราไปเดินที่เยาวราชความจริงเยาวราชก็ไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่อยากเอ่ยชื่อเยาวราชนะ
เออ
เยาวราชมันก็เป็นเยาเป็น ย่านเยาของราชา
ถ้าจะ
ราชคือราชา
แปลจริงๆนะเยาวราชไม่ใช่ไชน่าทาวน์นะ
ครับ
ราชาน้อยๆ
ราชาน้อยๆใช่นะ
<laughs> เยาวราชะหน่อยไหม โอเคใช่ครับ
ครับ
แต่ที่นี่เนี่ยการที่อยู่ร่วมกันของคนชาติต่างๆและทุกชาติมีสิทธิ ที่จะแสดงวัฒนธรรมของตัวเอง แสดงออกด้วยการจัดตั้งเมืองก็ได้ แสดงออกด้วยการรัฐสนับสนุน เช่นไปสอบใบขับขี่มีภาษาของท้องถิ่นตนด้วย แม้กระทั่งทางการเมือง การเลือกตั้งเอกสารโฆษณาเลือกตั้งบัตรลงคะแนนเลือกตั้งมีภาษาไทยมีภาษาลาวมีภาษาเขมร
ครับ
มีหลายภาษาครับถ้าที่นั่นมีชุมชนนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำให้เราเห็นว่าการอยู่ร่วมกันของหลายชาติหลายภาษาคนไทยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าอยู่งั้นก็ไม่ใช่ประเทศไทยสิ
ใช่
อ้าวแล้วนี่ไม่ใช่ประเทศอเมริกาเหรอ
ครับแต่
มันก็ยังเป็นอเมริกาอยู่
ที่โดยพื้นฐานจริงๆนะ คือ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้จะเป็น
ครับ
อะไร Japanese Village
อ่า
หรือเป็นไชน่าทาวน์หรือเป็นเวียดนามทาวน์เนี่ย
อืม
ก็คือเรายืนอยู่บนโลก
ครับ
มนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ทุกคนควรจะเป็นเจ้าของโลก
อืม
แม้ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนแต่เนื่องจากว่า
ครับ
ในทางประวัติศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ย มันแบ่งโลก ตาม ทวีปแบ่งโลกตามประเทศ
อันนั้นแบ่งตามกฎหมาย
ตามรัฐตามกฎหมายนะ
แต่ทางธรรมชาติแล้วมนุษย์เหมือนกันทั้งนั้น
เหมือนกันเป็นเจ้าของที่ดิน
นะครับ แต่ที่สำคัญที่มนุษย์จะอยู่รวมกันได้เนี่ยเราปฏิเสธรัฐไม่ได้ มันต้องมีรัฐมันก็ต้องมีกฎหมายแต่ที่เขาอยู่กันได้จริงๆเนี่ยอาจารย์รู้ไหมเพราะอะไร มาตรฐานกฎหมายเดียวกัน
ครับ
ไม่เหมือนเมืองไทยครับ สองมาตรฐาน <laughs> กฎหมายมีสองมาตรฐานหรือมีหลายมาตรฐาน
หลายมาตรฐาน
แล้วแต่เส้น
หรือไม่มีมาตรฐาน
คนจีนอาจจะได้รับสิทธิพิเศษ ถ้ามีลูกเขยเป็นนายพล
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อย่างนี้ครับบ้านเราแต่ที่นี่เสมอภาคกัน
ครับ
ในฝรั่งเศสก็คงคล้ายกันนั้นอยู่ได้ร่วมกันได้เพราะกฎหมาย
ครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ ผมประทับใจแล้วก็ผมก็ เรียกว่าเคารพนับถือไอ้อเมริกา
ครับ
รัฐอเมริกาสะ อะไร
50 รัฐ
50 รัฐ
อยู่ร่วมกันได้ รัฐไม่ได้
สหรัฐอเมริกา
รัฐก็ไม่ได้
สหรัฐอเมริกา
สหรัฐอเมริกาและบางรัฐไม่ได้ติดกับแผ่นดินใหญ่นะ
ครับ
แต่อยู่กันได้ยังไงก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
เช่นฮาวายเหรอ
ฮาวายอาจารย์รู้ไหม รัฐ阿拉สกาเนี่ยอยู่ขั้วโลก ไม่ติดกับ แผ่นดินของอเมริกาเลย แต่เมืองไทยแผ่นดินติดกันจะขุดคอคอดกะ กลัวว่าจะเกิดการแบ่งแยก และอเมริกานี่เขาอยู่ขั้วโลก ห่างจากแผ่นดินแม่ไปเนี่ยทำไมเขาไม่กลัว
ใช่ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญที่สุดวันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือ ปรากฏว่า ประวัติศาสตร์อเมริกาเนี่ยน่าจะเป็นชาติแรกนะ ที่ขยายแผ่นดินด้วยการซื้อ
ใช่ใช่ ซื้อมาสองสามรัฐ
<laughs> แล้ว การซื้อ阿拉สกาเนี่ย ปรากฏว่า ซื้อเมื่อ100 กว่าปีเท่านั้นเองนะ
เพิ่งซื้อ
150 กว่าปี ปรากฏว่าณเวลา150 กว่าปีนี่เครื่องบินยังไม่สะดวกเท่านี้นะ ผมนั่งคิดว่าเอ๊ะประธานาธิบดีคนที่ซื้อถ้าจำไม่ผิดก็เป็นสมัยลินคอล์นเนี่ยนะ แล้วก็มีการซื้อ阿拉สกาเนี่ย ปรากฏว่าแล้วมึงจะปกครองยังไงวะมันอยู่ไกลจนขนาดนั้นแต่ซื้อครับ และเชื่อไหมว่าการซื้อครั้งแรกๆเลยนะ
ต่อมาฮาวาย
ซึ่งเราคิดไม่ออกเลยนะ เมื่อเราเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ยเราจะขยายดินแดนนี่ใช้กองทัพไปตีเอา
ใช่
ในเวลาที่ใช้กองทัพไปตีเนี่ย ปรากฏว่าสมัยนโปเลียนเนี่ยเนาะตรงกับรัชกาลอะไรของไทยเนี่ยนโปเลียนเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ รัชกาลที่ 1-2 นะ ได้ไหมนโปเลียนนี่มันหลังจาก1789 50 ปีนะโดยประมาณ เห็นไหมอ้าวฝรั่งเศสงงไม่เป็นไร แต่เชื่อไหมว่า อเมริกาวันนั้นเพิ่งได้รับเอกราชใหม่ๆซื้อรัฐมิสซูรี มิสซูรีนี่เป็นของฝรั่งเศสนะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นนโปเลียน กำลังรบกับอังกฤษ แล้วอยากได้ตังค์
18กว่า
18 กว่าๆเนี่ยขายรัฐมิสซูรี ให้กับอเมริกา แล้วรัฐมิสซูรีในอดีตนี่ ไม่ใช่รัฐมิสซูรีปัจจุบันนะ ตามประวัติศาสตร์อเมริกาเนี่ย แม่น้ำมิสซูรีที่ตั้งแต่บนลงล่างเนี่ยนะกลางทวีปเลยนะนั่นก็ทั้งหมดเลยรัฐมิสซูรี ซื้อจากฝรั่งเศส แล้วยังมีหลักฐานบันทึกว่า อเมริกา รีบช่วงชิงการซื้อเพราะนโปเลียนกำลังรบ ต้องการเงิน
ต้องการเงิน
ก็เลยยื่นเสนอขายก็เลยซื้อนี่คือแผ่นดินอเมริกาเป็นอย่างนี้ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ ประเทศไทยแล้วนี่เราไม่เคยมีอย่างนี้ การทำสัญญาซื้อแผ่นดินจากพม่าซื้อแผ่นดินจากลาวไม่มี มีแต่ตี
สี่
ตีเสร็จแล้วก็เอาวัดเอาพระแก้วเข้ามา <laughs> โอเคนะนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบประวัติศาสตร์นะ
โอเค ดีมากดีมาก
โอเคนะครับอาจารย์แล้วเดี๋ยวจังจะพาอาจารย์ชมอเมริกาอีกหลายที่ครับ เพื่อนๆติดตามท่องเที่ยวประชาธิปไตย
ครับ
นะครับกับสส.สุนัยครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ